ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้นี่จะพามาดูรวงข้าวพี่น้อง รวงข้าว ช่วงที่มันผสมเกสร ผสมเกสรก็คือเป็นยังไงล่ะ ก็คือนี่แหละพี่น้อง นี่ อันนี้แหละคือเกสรของมัน เนี่ย ช่วงระยะเกสรเนี่ยก็คือระยะนี้แหละ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ คือบ่โฟกัสว่ากล้องก็ได้ เนี่ย อันนี้แหละพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย อันนี้แหละคือเกสรของมันนะ คือขาวๆ นี่แหละ ติดกระปุ่มกระปำอยู่นี่แหละ นี่แหละเขาเรียกว่าเกสรข้าวพี่น้อง นี่เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือเกสรข้าว ช่วงนี้คือช่วงระยะเกสรพี่น้อง ช่วงระยะช่วงตากเกสรคือช่วงนี้ ช่วงนี้แหละ คือพี่น้องสิเห็นเกสรมันอยู่นี่ เนี่ย อันนี้คือช่วงระยะเกสรเนี่ย คือก็มีพี่น้อง FC ถามมาเนาะว่า ช่วงระยะที่ข้าวตากเกสรเนี่ย เราสามารถปล่อยน้ำได้ไหม ก็สำหรับ FC มือใหม่ ก็อาจจะยังไม่รู้นะเนาะ คือพี่น้อง ไอ้เรื่องการปล่อยน้ำนี่ มันเป็นเรื่องที่พูดยากพี่น้อง เป็นเรื่องที่พูดยาก เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางพื้นที่หรือว่าหลายพื้นที่นี่พี่น้อง มันบ่คือกันพี่น้อง สภาพดิน สภาพน้ำ สภาพอากาศมันบ่คือกัน มันไม่เหมือนกันยังไง คือบางพื้นที่เนี่ย ข้าวเขาถอดรวงประมาณนี้แล้วเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยเขาปล่อยน้ำได้แล้วนะพี่น้อง เขาปล่อยน้ำได้แล้วเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาปล่อยปุ๊บเนี่ย นาของเขาเนี่ยมันแห้งช้าพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยต้องเริ่มปล่อยในช่วงนี้ แม่นบ่ แต่บางพื้นที่ทีนี้ บางพื้นที่เนี่ย เขาจะมาปล่อยในช่วงนี้ไม่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำมันแห้งเร็ว พอน้ำมันแห้งเร็วปุ๊บนี่ ปล่อยได้อาทิตย์หนึ่งปุ๊บนี่ น้ำมันแห้ง พอน้ำมันแห้งนี่ มันสิแห้งขอดเลยบัดนี้ พอมันแห้งขอด มันก็ส่งผลกระทบกับรวงข้าวทีนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ผมถึงมี FC คอมเมนต์มาก็มันตอบยากพี่น้อง มันตอบยาก เอาเป็นว่าคลิปนี้นี่ผมจะตอบแบบว่ารวมๆ แล้วกัน แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบ คือทำได้ทุกพื้นที่ ก็คือพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่แน่ใจจริงๆ หรือว่าทำนาปีแรกเนี่ย ถ้าพี่น้องอยากจะปล่อยน้ำจริงๆ เนี่ย เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับรวงข้าวเนี่ย ผมให้พี่น้องปล่อยในช่วงที่ข้าวมันโน้มรวงแล้ว ก็คือช่วงใด ก็คือ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวอย่าง คือข้าวมันเข้าสู่ระยะน้ำนมแล้ว ข้าวมันโน้มรวงแล้วนะ พี่น้องปล่อยเลย ไม่ว่าจะแห้งเร็วหรือจะแห้งช้าเนี่ย ปล่อยได้เลยนะ เนี่ย คือระยะนี้พี่น้อง นี่คือระยะนี้ เนี่ย ระยะนี้ เนี่ย อันนี้คือระยะโน้มรวงแล้วเนี่ย เนี่ย มันเลยระยะน้ำนมแล้ว เนี่ย อันนี้มันบีบเบิ่งนี่ บีบดูนี่ มันแข็งโป๊กแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ระยะน้ำนมแล้ว อันนี้คือปล่อยได้แล้วเนี่ย เห็นบ่ มันโน้มรวงขนาดนี้แล้วนี่ ปล่อยได้เลยพี่น้อง ปล่อยน้ำออกเลย ใช้ได้ทุกพื้นที่ แต่ถ้าพี่น้อง FC ถามมาบอกว่าข้าวมันระยะเกสรแล้วนี่ เราสามารถปล่อยได้ไหม มันก็อยู่ที่พื้นที่อีกแหละพี่น้อง เพราะว่าต้องดูที่พื้นที่นาเรา ถ้าพื้นที่นาเราน้ำแห้งเร็วเนี่ย ปล่อยปุ๊บแห้งปั๊บนี่ อันนั้นก็อย่าเพิ่งปล่อยพี่น้อง แต่ถ้าพื้นที่ของเรานี่มันเป็นที่ลุ่ม ปล่อยยังไงก็ไม่แห้ง มันก็ปล่อยได้เลย มันก็สามารถปล่อยได้เลยพี่น้อง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบิ่งหน้างานพี่น้อง ดูหน้างาน แต่ถ้าถามผมว่าควรปล่อยในช่วงไหน ก็ปล่อยในช่วงข้าวโน้มรวงแล้วกัน โน้มรวงแล้วกัน ก็คือช่วงไหน ก็คือช่วงนี้ ที่มันโน้มรวงแบบนี้แล้วเนี่ย รวงมันโค้งแบบนี้แล้วนะ ปล่อยเลย ปล่อยได้เลย เพื่ออะไร เพื่อเป็นการเร่งให้ข้าวนี่มันสุกพร้อมกันพี่น้อง เร่งให้ข้าวนี่มันสุกพร้อมกัน บัดยามเฮาเก็บเกี่ยวอะ เฮาสิได้เก็บเกี่ยวง่าย น้ำก็ไม่ค่อยมีด้วย แล้วก็เพื่อเป็นการระบายความชื้นพี่น้อง ระบายความชื้น ไม่ให้ข้าวนี่มันมีความชื้นเยอะจนเกินไป เพราะว่าข้าวมันมีความชื้นเยอะจนเกินไป มันก็สิส่งผลให้ข้าวหรือว่าต้นข้าวเรานี่บวมน้ำ พอมันบวมน้ำปุ๊บนี่ มันก็ไม่สุกสักที เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งหน้างานพี่น้อง ดูหน้างานเป็นหลักเลย เบิ่งหน้างานเป็นหลัก แต่ถ้านาของผมนี่ ลักษณะแบบนี้แล้วนี่ ผมก็เริ่มสิบ่สนใจแล้วพี่น้อง เริ่มจะไม่สนใจแล้วแหละ เพราะว่ามันยังไงมันก็ได้เกี่ยวอยู่แล้ว นาในพื้นที่ของผม ในลักษณะแปลงแบบเนี้ย ปล่อยแนวใดมันก็บ่แห้ง เพราะฉะนั้นผมก็บ่กังวล เพราะฉะนั้นก็ผมก็สรุปให้พี่น้องฟังได้เลยว่า ถ้าพี่น้องไม่แน่ใจนะ ว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนี่ ให้ปล่อยก่อนที่สิเกี่ยวข้าว 15 มื้อ บางคนก็ยังตอบมาอีกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยววันไหน <laughs> เอาเป็นว่าให้ปล่อยในสิ้นเดือนนี้แล้วกัน สิ้นเดือนตุลาคมเนี่ย ให้พี่น้องเริ่มปล่อยได้เลย เอาแบบนั้นก็ได้ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าข้าวมันก็ ข้าวนาปี ข้าวไวแสงมันก็เลทๆ กันก็นิดๆ หน่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ตามที่ผมพูดเลยแล้วกันพี่น้อง อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดู เพราะว่านาแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกัน น้ำแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกัน บางที่ปล่อยแล้วก็แห้งเลย บางที่ปล่อยแล้วก็ยังไงก็ไม่แห้ง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องพิจารณาหน้างานดูเลยพี่น้อง ที่ผมมาบอกก็คือเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง เชื่อนาของเรา เชื่อดินของเราดีที่สุด เชื่อข้าวของเราดีที่สุด โอเคครับผม ส่ำนี้ละ